ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีเรื่องดีๆมาแจ้งให้ทราบ ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้คงต้องไม่มีใครไม่รู้จักพิมรี่พาย หรือพิมรดาพร เธอโด่งดังจากการขายสินค้าและยังนำเงินไปช่วยเหลือคนบ่อยๆ จนได้ใจใครอีกหลายคนบนโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นรถกับข้าวที่ขับทั่วตามหมู่บ้านเพื่อแจกจ่ายอาหารให้ชาวบ้านได้รับประทานฟรีๆ ลงพื้นที่ช่วยผู้สูงอายุที่นั่งขายของเพื่อเลี้ยงชีพ และอีกมากมายที่สร้างความประทับใจให้คนดูและคลิปล่าสุดนี้ทำให้พิมรี่พายติดเทรนด์อันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ที่มีคนดูมากถึงเลยทีเดียว หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ